สวัสดีครับจาก วีเอ็นพี มีเรื่องเล่าคลิปนี้ผมยืนอยู่ ช่วงริมสะพานนะครับข้ามคลองสามวา จะพาเพื่อนๆมาดูการทดสอบรถไฟฟ้าสายสีชมพูก็มาเจอนะครับ ช่วงที่เขาข้ามคลองสามวา วันนี้มาถ่ายน้องชมพูนะครับนึกว่าไม่ได้ซะแล้วนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้เวลาเลยนะว่าเขาจะมีการทดสอบเวลาเท่าไหร่นะครับสุ่มๆไป ก็มียูทูบเบอร์นะครับมาถ่ายอยู่บ้างไม่มากนักโดยมากก็จะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับทำข่าวเกี่ยวกับรถไฟฟ้าก็จะอยู่เยอะหน่อย คลิปนี้ก็มาฝากในช่วงที่รถไฟฟ้าสายสีชมพูเขาออกจากศูนย์ซ่อมบำรุงนะครับข้ามคลองแสนแสบแล้วก็คลองสามวามาที่ถนนสีหบุรานุกิจนะครับเข้าที่สถานีตลาดมีนบุรี จุดนี้นะครับผมคาดว่าในอนาคต ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ จะมีผู้โดยสารใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีชมพูเยอะ คลิปนี้ก็มีวิ่งตามน้องชมพูเหมือนกันครับวิ่งไปวิ่งมาโอ้ยหน้ามืดนะครับหน้ามืดลืมตัวนะว่าเรามันไม้ใกล้ฝั่งแล้วมีน้องคนหนึ่งเขาเดินเก่งมากเลย คำพูดที่เขาพูดกันว่า อายุไม่สำคัญเป็นเพียงตัวเลขบางทีสังขารมันก็ต้องดูเหมือนกันนะบางทีมันไปไม่ได้ก็อย่าไปฝืนนะครับ เขาเรียกว่าไม่ดูสังขารตัวเอง ต้องหยุดนะครับต้องหยุดไปไม่ได้แล้วนะเข้าเซเว่นนะครับดื่ม น้ำเกลือแร่นะครับโอ้โหไม่ไหวจริง วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรดู แก่มากเลยเมื่อวานยังดูหนุ่มๆอยู่เลย ก็นำมาฝากกันนะ คลิปทดสอบระบบนะครับรถไฟฟ้าสายสีชมพู ช่วง เข้าออกบริเวณสถานีตลาดมีนบุรีขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามา ไว้พบกับ วีเอ็นพี มีเรื่องเล่าและลุงใหญ่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ